มีการรายงานมาว่าคนไทยซึ่งอยู่ในเกาหลีใต้เวลานี้เนี่ยพบข้อมูลติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้ว หกสิบเจ็ด ราย แต่ว่าก็ยังเป็นข่าวดีนะคะว่า หกสิบเจ็ด รายที่ติดเชื้อโควิดไม่มีใครมีอาการสาหัสค่ะท่านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ คุณธานี แสงรัตน์ เปิดเผยความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือคนไทยในเมืองชอนัน จังหวัดชุงชอง ประเทศเกาหลีใต้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซล ว่าหน่วยงานเกาหลีใต้ได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อชาวไทยจากการแพร่ระบาดที่ร้านขายอาหารไทยในเมืองชอนันแล้วรวมทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน ที่ผ่านมาทางการเกาหลีใต้ได้นำผู้ติดเชื้อทั้งหมดไปกักตัวยังสถานกักกันโรคในเมืองต่างๆของจังหวัดชุงชองเหนือและใต้ โดยมีผู้ที่ถูกกักกัน สามสิบสาม คน พำนักอยู่ที่สถานกักกันโรคในเมืองอาซาน ยังไงก็ตาม ยังไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อคนใดที่มีอาการเจ็บป่วยสาหัส ส่วนใหญ่ไม่มีอาการค่ะ หรือจะมีอาการเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง เช่น ไอ ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ สูญเสียการรับรสนอกจากนี้ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศยังบอกด้วยว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลร่วมกับสำนักงานแรงงานประจำกรุงโซลเร่งให้การช่วยเหลือและอยู่ระหว่างทยอยเชิญคนไทยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้เข้ากลุ่มไลน์ดูแลสุขภาพที่ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยและกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขร่วมกันจัดตั้งขึ้นโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคโควิด สิบเก้า จากกรมการแพทย์คอยให้คำปรึกษาเรื่องของการดูแลสุขภาพระหว่างถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ซึ่งล่าสุดมีคนไทยเข้าร่วมในกลุ่มไลน์ดังกล่าวแล้ว สามสิบสอง คนค่ะ